วันนี้เขามีเมนูต้มส้มปลานิลนะครับนี่ปลานิล 2ตัวนะครับ
ขนาดเราอะ
เราเก่า
เอาเกล็ดเอายังเอาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้มส้มกันนี่ครับหม้อกำลังเดือดครับ
มันถุงนะ
ต้มส้มปลานิล
เขาห้องไม่อ่ะ
ข้าจะรู้ตัวเขีย
อันนี้ใส่อย่างปลาล่ำแล้วเนี่ย
ยิ้มอะไรแต่เขียข้าของ
ผักชีเนาะ
ไว้ห่มข้าไว้ห่มอ่ะ
หอมแดง เมื่อกี้ใส่ยัง
ข้าก็กว่า
ผงชูรส
มัน
รสดีเนาะโอเค
แก่ๆถึงรถไว้
อันนี้ผงนัว
มา
เกลือ
ถอยรถมาของกลางแบบนี้
ตามด้วยเกลือครับ
เจ๋ไปบะ ถอยรถกำลังลูกพี่
แล้วรอให้น้ำมันเดือดเขาจะปลาลงนะครับอันนี้ต้มส้มปลานิลเนาะ
ผมเอาไปขวางกลางทาง
ที่ลืมจอดเก็บใบเหรอใบมอนไง
เดี๋ยวมาใส่ใบบอล
ใส่ต้มป่านี่
เดี๋ยววันหลังมาปูเขาแล้วมาปูมาเกลือนะ
ไม่มี
ลูกพี่มีดกับผมอยู่ไหน
นะ
ใบมะกรูดเข้าไปครับเพิ่มความหอมครับ
มาฝนในเฮือมันนะ
ดับความคาวของปลานะครับเนาะ
เด้อมันครบเลย
เดี๋ยวลืมเลยนี่เด้อ
หืม
นี่
ใส่ข่าครับเพิ่มความหอมครับดับความคาวนะครับเนาะ
แบตหมดเลย
มันกำควงนั่นแหละพี่
พอดีมีขอผิดพลาดนิดหน่อยครับพอดีเฮาลืมบักเขือส้มนะครับมื้อนี้ครับลืมซื้อมาครับเฮาก็เอาบักขามส้มแทนนะครับเนาะ
ยิ้ม
ต้มส้มปลาใส่บักขาม
แต่ว่าขยะมันก็ไอ้นี่เอาใส่ไว้
หมดเลยได้ไหม
บักเขือส้มเขามีอยู่หน่วยหนึงครับมันบ่พอใส่นะครับเนาะเอาน้ำบักขามแทนแล้วกัน
แล้วกันนะโอ้ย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  นี่ใส่สันดานดี แย่มาก
บ้านหลังนี้
โอเคครับ
อันตัวลิ้นตัวมาอะไร
ใส่เป็นตีนเล่มดิ
เดี๋ยวใส่เจียใส่ให้เนื้อมันเปื่อยอยู่ไง
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะยก
ให้มันละลายก่อน
ปากหมาก
มันเปื่อยใส่ใส่หมดละ
เดี๋ยว มาเอาไปก่อน
อ่ะครับโอเค
ห้ามเว้นไปเดี๋ยว
เขาหมูเจ้าไหนมันปะ
ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้มันสมนะครับให้มันสมมันนัวนะครับเนาะ
น้องเขาจะ
นี่นี่นี่อร่อยนี่นี่ตัวนี้นี่
อะไร
ตัวนี้มาไหม
ตอนนี้น้ำกันเดือดแล้วเอาปลาลงกัน อู้หู
เอาเนี่ยลงไหม
เผาคอไปก่อนบกก้นเดี๋ยว
ลอย
นี่ เอาลงไหม
ครับจีพริกกันจักหน่อยครับเพื่อความหอม
โอ้เหรอ
ไม่เนาะเพื่อความหอมมันเนี่ย
จากปีได้
เพื่อความแซ่บ
แล้ว
ครับใส่ผักชีลงไปครับ เพื่อความหอม
มีสนามแล้ว
ขายเป่า
ตามด้วย มะนาว
เล่น โอ้พี่มันได้มาอย่างนี้แหละเดี๋ยวได้ใจไป
โอเคครับ
ตกยังเหี่ยวพี่น่ะ
ครับตอนนี้ก็น่าจะกินได้แล้วนะครับตอนนี้น่าจะสุกแล้วอ๋อสุกแล้วครับนี่ครับ ต้มส้มปลานิลครับสไตล์อีสานสายเหนือครับสำหรับท่านไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ง่าย
ไปกินข้าวกัน